สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ สวัสดีสมาชิกชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอสุดท้ายแล้วนะครับ สำหรับภารกิจก่อสร้างคลังสินค้านะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงภารกิจที่สามแล้วนะครับ ก็เป็นภารกิจยกแผ่นนะครับ แปะด้านข้างนะครับ ตรงจุดสีน้ำเงินที่เขากำหนดนะครับ โอเคครับ ภารกิจนี้ผมก็ใช้เครนตั้งพื้นนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ ทำการยกเพื่อทำภารกิจนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นภารกิจที่สามนะครับ ของการก่อสร้างคลังสินค้านะครับ ก็สร้างอยู่ในเมืองที่สองนะครับ สร้างอยู่ใกล้ๆกับโรงงานนะครับ โรงงานของเมืองที่สองนะครับโอเคครับ สำหรับภารกิจแบบนี้นะครับ ผมคิดว่าใครหลายๆคนก็คงจะไม่ชอบนะครับ เพราะว่าภารกิจแบบนี้มัน มันรู้สึกว่าไม่ค่อยเร้าใจนะครับ เพราะว่าเครื่องจักรที่ใช้ก็เป็นเครนตั้งพื้นนะครับ ก็หลักๆผมคิดว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ก็คงจะชอบภารกิจของรถแมคโครนะครับ ผมคิดว่าร้อยทั้งร้อยน่าจะชอบรถแมคโครนะครับ แต่สำหรับผมแล้วนะครับ ผมก็ได้ทุกอย่างนะครับ สำหรับในเกมนี้นะครับ ผมก็ชอบหมดทุกอย่างที่เป็นเครื่องจักรกลทางการก่อสร้างนะครับ แต่ถ้าเกิดถามว่าชอบอะไรมากที่สุดนะครับ ก็คงจะเป็นแมคโครเหมือนพี่ๆน้องๆนะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งที่ผมชอบไม่แพ้กันเลยในเกมนี้นะครับ ก็คือรถเครนขนาดใหญ่นะครับ หรือว่าเป็นเครนขนาดที่รองจากขนาดใหญ่มานะครับ ผมชอบในส่วนของมุมมองคนขับนะครับ เวลายกของแล้วรู้สึกว่าเหมือนเรานั้นสัมผัสได้จริงๆนะครับ เหมือนเราได้ขับทำงานจริงๆนะครับ ผมชอบในส่วนมุมมองคนขับมากๆเลยนะครับโอเคครับ ตอนนี้ผมก็มีเงินอยู่ สามแสน นิดๆนะครับ แล้วก็สังเกตจากรูปบ้านแล้วนะครับ อีกนิดเดียวเขาก็จะหักเงินเราแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็จะทำภารกิจไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเกิด เดี๋ยวเมื่อถึงเวลาที่เขาจะหักเงินนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกระโดดนะครับ ไปทำการซื้อรถนะครับวางไม่ถึงจุดเขาก็ไม่ยอมให้เราวางเหมือนกันนะครับ ถึงแม้จะขึ้นสีเขียวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้องบิดให้มันตรงนิดหนึ่งนะครับ โอเคครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ท่านใดนะครับที่สนใจเกมจำลองก่อสร้างภาคสามนะครับ เกมตัวนี้ก็มีอยู่สองตัวด้วยกันนะครับ ก็คือ ตัวทดลองที่โหลดมาเล่นนะครับ ที่โหลดมาฟรีนะครับ ตัวที่โหลดมาฟรีนั้นนะครับ ไม่สามารถ ทำภารกิจที่ว่าซื้อรถได้นะครับ เมื่อเราถึงเวลาที่จะต้องซื้อรถนะครับ ภารกิจก็จะไม่สามารถทำได้แล้วนะครับ ก็ จะเล่นได้อยู่แค่ สองสาม ภารกิจนะครับ ก็คือภารกิจรถ รถคันแรกที่เปิดตัวนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปเอารถตักมานะครับ แต่ถ้ามาเป็นภารกิจตักกองดินสามกองนะครับ ภารกิจนั้นเราต้องมีใช้รถบดอัดตัวสั่นสะเทือนนะครับ เราก็จะไม่สามารถทำภารกิจตัวนั้นได้แล้วนะครับ เพราะว่าเขาบังคับให้เราซื้อแล้วนะครับ เพราะว่าในส่วนของรถบดที่เรา จะนำมาใช้นะครับ รถบดคันนั้นเราต้องทำการซื้อหรือเช่านะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องซื้อตัวจริงนะครับ ถึงเราจะเล่นได้นะครับ ส่วนถ้าเราโหลดตัวจริงมาแล้วนะครับ เราก็จะเล่นได้ตั้งแต่ภารกิจเริ่มต้นเลยนะครับ จนไปถึง เปิดเมืองที่สามนะครับ เราก็สามารถซื้อรถได้ทุกคันเลยนะครับ แล้วก็สามารถทำภารกิจในเกมนี้ได้หมดทุกภารกิจเลยนะครับ ถ้าเกิดเราซื้อ ตัวเต็มมานะครับ โอเคครับ ภารกิจต่อไปก็เป็นภารกิจยก แผ่นหลังคานะครับ น่าจะเป็นแผ่นเมทัลชีทนะครับ ก็สามแผ่นด้วยกันนะครับ ที่เราจะทำการยกขึ้นมาไว้ตรงจุดสีน้ำเงินที่เขากำหนดนะครับ ส่วนขั้นตอนการซื้อรถนะครับ เราต้องไปที่โชว์รูมรถทุกครั้งนะครับ เมื่อเราจะซื้อรถนะครับ เพราะว่า ถ้าเราเราไม่มีรถไปเราก็ไม่สามารถไปที่จุดขายรถได้นะครับ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ซื้อรถนะครับ เราต้องมีรถไปด้วยหนึ่งคันนะครับ จะเป็นรถอะไรก็ได้นะครับ หนึ่งคันนะครับ เราถึงจะไปทำการซื้อรถที่โชว์รูมรถได้นะครับ สำหรับการซื้อรถนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเกมนะครับ เราสามารถซื้อรถได้ทุกคันเลยนะครับ แล้วก็ เขาบังคับเราแค่ว่าให้เรานะครับนำรถออกมาใช้ได้แค่ครั้งละไม่เกินสิบคันนะครับ แต่เราสามารถซื้อรถได้ทุกคันนะครับ บางคนไม่เข้าใจนะครับ เราซื้อรถไปแล้วนะครับ มันขึ้นเตือนว่าสิบคันนะครับ นั่นหมายความว่าเราต้องเก็บรถนะครับ ไม่ใช่เราซื้อรถได้แค่สิบคันนะครับ เราสามารถซื้อรถได้ทุกคันเลยนะครับ แต่เราต้องนำรถเก็บไว้ในคลังบ้านเรานะครับ ไม่ให้รถออกมาเกินสิบคันนั่นเองนะครับ ก็สำหรับสำหรับรถที่จะนำออกมาใช้นะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ ให้เรา นำรถที่จำเป็นจะใช้งานจริงๆนะครับ ทำการออกมาใช้นะครับ รถคันไหนที่เรา ไม่ได้ใช้งานนะครับ เราก็ทำการเก็บไปไว้ในคลังนะครับ โอเคครับ นี่เราก็ยกมาถึงแผ่นสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ ภารกิจก่อสร้าง คลังสินค้านะครับ ภารกิจที่สามนะครับก็ โอเคครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก่อสร้าง ตัวคลังสินค้าเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จบภารกิจที่สามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะเหลืออีกหนึ่งภารกิจนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอเวลาไปที่การซื้อรถแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขาใกล้จะหักเงินเราแล้วนะครับ อีกนิดเดียวนะครับ ก็ผมขอซื้อแบบไวๆเลยนะครับ เพราะว่าเวลามันฉิวเฉียดมากแล้วนะครับ อีกนิดเดียวเขาก็จะทำการ หักเงินเราแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอไปแบบไวๆเลยนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ส่วนในคลิปการซื้อรถนะครับ ผมได้ทำคลิปวิดีโอไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ สามารถกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับ ก็อยู่ใน playlist ของการเล่นเริ่มต้นตั้งแต่เมืองที่หนึ่งจนไปจบเมืองที่สามนะครับ โอเคครับ รถออกมาเกินสิบคันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้องทำการเก็บรถเกรดก่อนนะครับ ก็เป็นรถเกรดเดอร์นะครับ ซื้อมาเพื่อประดับบริษัทนะครับ ไม่ได้ซื้อมา ใช้ทำงานนะครับ ภารกิจทำงานของรถเกรดนั้นน้อยนิดมากๆเลยนะครับ โอเคครับ ก็เหลือ หกพัน นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวให้เขาหักไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับไปทำภารกิจต่อให้เสร็จสิ้นดีกว่านะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของภารกิจที่สี่แล้วนะครับ ภารกิจสุดท้ายของการก่อสร้างคลังสินค้านะครับผม โอเคครับ ก็จะเห็นว่าเขาหักเรา สองแสนหกหมื่น นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ไปซื้อรถไว้นะครับ เราจะสูญเงินฟรีๆเลยนะครับ สองแสนหกหมื่น นะครับ โดยที่เราไม่ได้อะไรเลยนะครับ แต่นี่เขาก็หักเราไปแค่ หกพัน นะครับ โอเคครับ ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับการเล่นเกมจำลองก่อสร้างภาคสามที่เราเล่น เพิ่งเล่นใหม่ๆนะครับ ก็ได้เงินมาก็ทำการซื้อรถเลยนะครับ โอเคครับ ภารกิจที่สี่นะครับ เรายกตู้ถังนี้นะครับ ไว้ตรงจุดที่เขากำหนดนะครับ ภารกิจนี้ ผมได้ทำการติดมาตอนภารกิจที่สองนะครับ ก็คือจริงๆแล้วเราต้องวิ่งไปเอาที่โรงงานนะครับ แต่ผมก็ทำการยกติดมาเลยนะครับ ก็ไม่เสียเวลานะครับ เมื่อถึงคิวกำหนดของเขานะครับ เราก็ สามารถนำมายกไว้ตรงจุดที่เขากำหนดได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องวิ่งไปที่โรงงานแล้วนะครับ โอเคครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เสร็จสิ้นภารกิจก่อสร้างคลังสินค้านะครับ จ็อบงานที่สอง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะจบไว้เพียงแค่ภารกิจก่อสร้างคลังสินค้านะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจก่อสร้างคลังสินค้าจ็อบงานที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปวิดีโอหน้านะครับ ก็จะเป็นในส่วนของภารกิจนะครับ ไซโลคลังสินค้านะครับ ก็จะเป็นในส่วนของจ็อบงานสุดท้ายแล้วนะครับ ของการก่อสร้าง จ็อบงานนี้นะครับ ก็เป็นจ็อบงานต่อเนื่องด้วยกันนะครับ ก็มีทั้งหมดสามจ็อบนะครับ ตอนนี้เราก็สร้างเสร็จไป จ็อบแรกนะครับ ก่อสร้างฐานรากคลังสินค้านะครับ จ็อบสองก็จะเป็นในส่วนของ ก่อสร้างคลังสินค้านะครับ จ็อบหน้านะครับ จะเป็นในส่วนของจ็อบที่สามนะครับ ไซโลนะครับ ของคลังสินค้านะครับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับการสร้างถังกลมๆนะครับ สองถังนะครับ ก็เป็นเชิงอุตสาหกรรมนะครับ สำหรับภารกิจที่เราทำการก่อสร้างนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการขับรถแมคโครไปจอดไว้ข้างในก่อนนะครับ เพราะว่าในส่วนของภารกิจหน้านะครับ เรามีภารกิจรถแมคโครนะครับ ต้องนำรถแมคโครมาขุดอยู่สองที่ด้วยกันนะครับ แล้วก็มีการขุดวางท่อน้ำนะครับ แต่จริงๆแล้วท่อน้ำก็สามารถใช้รถแมคโครรถเล็กได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้รถใหญ่นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ รถใหญ่อยู่ที่หน้างานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะใช้รถแมคโครแคทเตอร์ปิลล่านะครับ สามร้อยสี่สิบเก้า เอฟ นะครับ ทำภารกิจขุดท่อน้ำด้วยนะครับ แล้วก็ ขุดสองจุดนะครับ ที่เราจะวาง ทำการก่อสร้างถังน้ำให้เขานะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ สำหรับการติดตามและรับชมนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ แล้วพบกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สำหรับภารกิจก่อสร้าง ไซโลคลังสินค้านะครับ เชิงอุตสาหกรรมนะครับ ก็เป็นจ็อบงานสุดท้ายที่เราจะทำการสร้างแล้วนะครับ โอเคครับ แล้วพบกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สำหรับภารกิจ ก่อสร้างไซโลคลังสินค้านะครับ จ็อบงานที่สามนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันครับผม
Everything changes.
Life.